เราอยู่ในยุคที่กองทัพเรือ ไปกู้เงินจากต่างประเทศมาเพื่อสร้างรันเวย์สนามบินพาณิชย์ได้อย่างไรผมเข้าใจนะครับใน ความหวังดีที่ท่านออกตัวในการช่วยเหลือพัฒนาประเทศแต่ว่าการตั้งงบประมาณขนาดนี้ เพื่อมาทำงานซ้ำซ้อนกับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ย มันไม่สมควรอย่างยิ่งครับกลัวคนจะรู้เหรอครับว่าอันที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีจำนวนทหารเยอะอย่างที่เป็นอยู่ ก็เลยหางานใส่ตัวกลัวคนไม่เห็นความสำคัญมันขี้เหงาอะไรขนาดนี้ครับ กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมขออภิปรายในวาระหนึ่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ในส่วนของกระทรวงกลาโหมก่อนที่จะบอกว่าผมคิดเห็นอย่างไรต่อร่างนี้มันเป็นมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับน่าเสียดายที่นายกรัฐมนตรีมาตอบแค่ของสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยแต่ไม่เป็นไรครับท่านประธาน ผมมีรายละเอียดที่จะไล่เลียงแต่ละประเด็นไปดังต่อไปนี้นะครับในช่วงแรกนะครับท่านประธานที่ผมทราบว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นคนพลเรือนคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับผมดีใจมากเพราะว่าเป็นพลเรือนนะครับที่มาคุมทหาร ไม่ใช่บุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีมานั่งควบกลาโหมแบบท่านอดีตนายกชวนคุณอภิสิทธิ์หรือคุณยิ่งลักษณ์ ผมก็ฝากความหวังนะครับว่าท่านสุทินจะสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนกองทัพได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นรัฐมนตรีพลเรือนผมก็คาดหวังว่าท่านน่าจะเข้าใจมุมมองที่ประชาชนมีต่อกองทัพได้ แต่จะทำได้จริงไหมผมเริ่มลังเลครับ ก่อนอื่นผมจะพาไปดูนโยบายปฏิรูปกองทัพของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่เคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ว่าจะปฏิรูปกองทัพ กับนโยบายที่ครม.แถลงต่อสภาแห่งนี้ภาพรวมดูแล้วก็เหมือนท่านเนี่ยจะมองเห็นปัญหาของกองทัพไม่ต่างจากพวกผมหรือพรรคก้าวไกลหรือประชาชนทั่วไปมองผมอยากจะขอไฮไลท์นโยบายของพรรคเพื่อไทยบอกไว้ว่าจะปฏิรูปกองทัพเป็นทหารมืออาชีพแก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เข้ารับราชการโดยสมัครใจ แล้วก็เสนอกฎหมายป้องกันต่อต้านรัฐประหาร ถัดมานะครับนายกมายืนแถลงเอานโยบายเอาไว้เอง บอกว่าจะเปลี่ยนทหารเกณฑ์เป็นแบบสมัครใจและลดกำลังพลนายทหารสัญญาบัตรชั้นระดับสูงแล้วก็อัตรากอรมนให้สอดคล้องกับบทบาท และภารกิจในปัจจุบัน แล้วยังบอกว่าจะนำพื้นที่หน่วยทหารที่เกินความจำเป็นเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรโครงสร้างพื้นฐานหรือระบบสาธารณูปโภคหรือว่าในการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ผมก็ต้องชื่นชมนะครับว่าจากโครงการหนองวัวซอเนี่ยถือเป็นการเปิดศักราชของรัฐบาลใหม่ได้ดีในการยกที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ซึ่งผมและพรรคก้าวไกลจะติดตามโครงการนี้อย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง แต่วันนี้ที่ผมได้เห็นจากแผนร่างการจัดสรรงบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมผมตั้งคำถามครับว่าคนไทยจะฝันเห็นกลาโหมรูปใหม่กองทัพโฉมใหม่ที่ดูดีทันสมัยได้หรือไม่ ท่านประธานลองมาดูการจัดสรรงบประมาณภาพรวมกันครับ กลาโหมขอรับการจัดสรรเกือบ 198,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3,822 3,800 ล้านบาท แต่ว่าเมื่อมาดูสัดส่วนการจัดสรรงบประมาณด้านต่างๆครับโดยเฉพาะงบรายจ่ายบุคลากรภาครัฐ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี ไหนบอกรัฐบาลจะลด มีนโยบายลดกำลังพลไง ปี 67 ก็เพิ่มขึ้น เพิ่ม 1,725 ล้านนี่คือภาพสะท้อนนะครับว่ากองทัพกลาโหมกำลังขยายขนาดหรือไม่สวนทางกับแผนลดกำลังพล เท่านั้นยังไม่พอครับจากสไลด์เมื่อดูแผนประมาณการรายจ่ายล่วงหน้า ในขาวคาดแดงเนี่ย รายจ่ายบุคลากรกลับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี สวนทางกับนโยบายลดกำลังพลที่นายกแถลงต่อสภาแห่งนี้โดยสิ้นเชิงลดตรงไหนเอาปากกามาวง บิ๊กทินนะครับท่านรัฐมนตรีต้องอธิบายหน่อยว่าเหตุใดเนี่ยท่านจัดสรรงบประมาณไม่สมเหตุสมผลและย้อนแย้งกับนโยบายที่นายกได้แถลงไว้ ว่าจะลดกำลังพล ท่านประธานครับเมื่อเจาะดูการจัดสรรงบประมาณกระทรวงกลาโหมส่วนใหญ่หมดเงินไปกับอะไรครับ รายจ่ายบุคลากรภาครัฐร้อยละ 55และหากดูเฉพาะกองทัพบกนะครับใช้งบประมาณถึงร้อยละ 64ของงบประมาณกองทัพบกในขณะที่งบ บุคลากรที่อเมริกาเขาจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 30 เท่านั้น และเมื่อดูแบบละเอียดเข้าไปอีก งบประมาณบุคลากรยังซ่อนรูปอยู่ในงบรายจ่ายอื่นที่ใช้กับทหารกองประจำการทั้งค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาภรณ์เครื่องแต่งกายค่าใช้จ่ายในการเรียกเกณฑ์และปลดปล่อยกำลังพล และเมื่อรวมค่าตอบแทนทหารกองประจำการยอดงบประมาณจะสูงถึง 14,000 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 12.8 ของบุคลากรทั้งหมดของกระทรวงกลาโหม แต่ท่านประธานครับทหารกองประจำการเนี่ยเขาก็ส่งเสียงมานะครับว่า จะจัดซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ประกอบเลี้ยงพวกเขาเนี่ยก็เกรงใจหน่อยซื้อของที่ดีมีคุณภาพหน่อยไม่ใช่เอาของจับฉ่ายมาให้ อีกเรื่องหนึ่งในขณะนี้คือ ทหารที่เขาสมัครใจเข้ามาเนี่ย เขาอยากจะเป็นทหารที่ไปยึดสมรภูมิแต่ตอนนี้เขาถูกยึดบัตร ATM ครับ มีการสอบสวนข้อเท็จจริงในกมธ.ทหารที่ค่ายจังหวัดนครพนมที่พลทหารเข้ามาร้องเรียนว่านายพันนายพลเก็บบัตร ATM ของทหารเกณฑ์ไว้เขาจำใจต้องยอมให้เก็บครับเพราะเขาไม่อยากมา เฝ้าแต่หญ้าฆ่าแต่มดอยู่ในค่าย แถมตั้งรหัสบัตร ATM 1111 เหมือนกันหมดท่านสุทินทราบเรื่องไหมครับ ท่านต้องเข้มงวด ให้ความสำคัญ แล้วแบบนี้ใครจะอยากมาเป็นทหารแบบสมัครใจเขาอยากมายึดสมรภูมิไม่ใช่มาถูกยึดบัตร ATM ครับ ถูกหักหัวคิวค่าเบี้ยเลี้ยง และข้อสังเกตอีกประการหนึ่งครับในเล่มงบประมาณส่วนของบุคลากรกองทัพครับท่านประธาน ควรเปลี่ยน KPI แล้วก็ชี้ไปให้ชัดว่าจำนวนทหารกองประจำการเนี่ยต้องการจำนวนเท่าไหร่กันแน่แล้วมีคนสมัครจริงเท่าไหร่และท่านต้องบังคับเกณฑ์อีกเท่าไหร่ ท่านสุทินในฐานะที่เป็นผู้บริหารกระทรวงเนี่ยถ้าท่านไม่ตั้งเป้าหมายและตัวชี้วัดแล้วท่านจะวัดผลการทำงานได้อย่างไรครับ4 ปีข้างหน้าที่เป็นรัฐบาลเนี่ยสรุปเยาวชนที่เขารออยู่เนี่ยเขาจะได้ยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารตอนกี่โมง ท่านสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านต้องมีนโยบายที่นำไปสู่เป้าหมายครับไม่ใช่ปล่อยให้กองทัพจัดการกันเองเสนอมาอย่างไรท่านก็ say yes อย่าให้รัฐมนตรีเป็นแค่ตรายางอย่างทหารเกณฑ์ในช่วงโควิดที่ผ่านมากองทัพก็สามารถลดทหารกองประจำการลดงบประมาณลงไปได้ แต่พอมากลับมาช่วงนี้ทหารเกณฑ์ยังคงใช้อัตราใกล้เคียงแบบเดิมนะครับ ลดลงเล็กน้อยสรุปยังเป็นนโยบายเรือธงหรือไม่ อยากให้ท่านช่วยตอบแบบเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยว่าเราต้องมีทหารกองประจำการจำนวนเท่าไหร่และทหารมืออาชีพจำนวนเท่าไหร่และจำเป็นต้องมีนายพลจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ผมใช้วิธีการประมาณการจากงบประมาณส่วนนี้ครับท่านประธานลองดู งบประมาณค่าตอบแทน ในการจัดหารถประจำตำแหน่งของกระทรวงกลาโหม565 ล้านบาท ในส่วนนี้งบประมาณไม่เคยลดลงต่อเนื่องมาเลยภายใต้ระเบียบกระทรวงกลาโหมนายพลมีศักดิ์มีสิทธิ์เท่าอธิบดี โดยนายพลกลาโหมมีประมาณ 2,000 คนใช่หรือไม่ ถ้าใช่กลายเป็นมีอธิบดีเนี่ยเดินเบียดกัน อยู่ประมาณ 2,000 คนทั้งที่กระทรวงอื่นเขามีแค่10 คน จนถึงวันนี้กรรมาธิการการทหารเขาขอจำนวนกำลังพลที่ชัดเจนเนี่ยไม่เคยได้รับข้อมูลจากกองทัพเลย การที่งบค่าตอบแทนเหมาจ่ายในการจัดหารถประจำตำแหน่งของกระทรวงกลาโหมไม่ลดเลยมันสะท้อนว่าอะไรครับ มันสะท้อนว่าจำนวนนายพลของกลาโหมไม่เคยลดลงเลย แบบนี้มันย้อนแย้งไหมครับย้อนแย้งกับแผนลดกำลังพลของบุคลากรของกองทัพที่ออกมาประกาศ แล้วท่านสุทินยังจะดำเนินนโยบายลดจำนวนนายพลไหมครับ หรือท่านจะไปร้องเพลงอย่างเดียว ยังไม่หมดครับผมยังตั้งข้อสังเกตที่นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยยังเสนอเอาไว้ว่าจะมีกฎหมายป้องกันต่อต้านรัฐประหารผมก้มอ่านวาระพิจารณาของสภาชุดที่26เนี่ยยังไม่เห็นเลยสักข้อกฎหมายยังไม่มาก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนงบอีกตัวหนึ่งที่ผมติดใจครับท่านประธานคืองบลับ ผมอยากจะถามท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยครับเสียดาย ท่านไม่อยู่ตรงนี้ งบลับของกอรมนเนี่ยท่านยกเลิกไปได้ยังไงครับท่านช่วยกระซิบบอกท่านสุทินหน่อย ผมเข้าใจดีว่างบลับมีกฎหมายที่สภาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ก็มีแต่สตง.ที่จะดูได้ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ไหม แต่มันอดสงสัยและเคลือบแคลงใจไม่ได้ครับว่างบลับของกลาโหมทำไมมันต้องเข้ากันทุกปี แถมอัตราการเบิกจ่ายเนี่ยรวดเร็วครบถ้วน 100% ไม่รู้ว่าจะพิจารณาความคุ้มค่ากันแบบไหน แล้วสสผู้ทรงเกียรติในสภาชุดที่แล้วก็พรรคเดียวกับท่านสุทินเนี่ย อภิปรายวิพากษ์วิจารณ์งบลับอย่างดุเดือด ผมถึงเสนอวันนี้ว่าท่านนายกช่วยกระซิบท่านสุทินหน่อยว่าจะทำยังไงส่วนของกอรมนเนี่ยเขาลดไปได้ประมาณ10ล้านสำนักนายกเขาลดงบลับลงไปได้ประมาณ5ล้านรวมเป็น15ล้านกลาโหมก็จะได้ลดงบลับลงไปบ้าง สุดท้ายถ้าท่านจะปรารถนาจะปฏิรูปกองทัพด้วยงบลับสานสัมพันธ์กับทหาร469เกือบ500ล้านที่มีบรรทัดเดียวอิ่มกันทั่วหน้าหรือไม่มีหนำซ้ำครับท่านประธาน ระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีกฎหมายปิดปากเขียนล็อกเอาไว้ว่าผู้ใดเปิดเผยข้อมูลจากการตรวจสอบเงินราชการลับ ผิดวินัยร้ายแรงต้องรับโทษตามกฎหมายและผิดจริยธรรมด้วย ผมไม่มั่นใจว่าภายใต้อำนาจทางการเมืองที่ทหารมีในขณะนี้เนี่ยสตง.จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ผมจึงยืนยันว่างบลับคือช่องทางให้งาบอย่างลับๆของนายทหารผู้มีอำนาจหรือเปล่าแล้วนอกจากนี้ยังมีงบประมาณที่ทับซ้อนและเหลื่อมล้ำไม่จำเป็นท่านประธานครับการที่กองทัพเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาตินะผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับเอานายพลเอากำลังพลเอาสถานที่ทรัพยากรมาช่วยกันนะครับในการบริหาร ช่วยงานประเทศ ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ควรขอตั้งงบประมาณ มาเป็นประจำทุกปีทำไปทำมาภารกิจที่ทำมาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าไปทับซ้อนกับหน่วยงานอื่น ผมยืนยันครับว่าผมขอขอบคุณทหารทุกท่านที่เสียสละช่วยเหลือประชาชน แต่พอเป็นงานประจำแบบรูทีนแล้วเนี่ยมันกลายเป็นการเสียสละที่ราคาแพงมาก ในปี 67 ครับท่านประธานดูสไลด์ งบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศ 3,154 ล้านบาท ก้อนใหญ่จะอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งตั้งงบโครงการทหารพัฒนามากกว่า 2,875 ล้านบาท อย่างโครงการจัดหาแหล่งน้ำของกองบัญชาการกองทัพไทยที่มีงบประมาณ 1,308 ล้านบาทมันเท่ากับ39%ของงบกรมทรัพย์น้ำบาดาลที่มีหน้าที่ดูแลในการ จัดหาแหล่งน้ำโดยตรง ผมเข้าใจนะครับใน ความหวังดีที่ท่านออกตัวในการช่วยเหลือพัฒนาประเทศแต่ว่าการตั้งงบประมาณขนาดนี้ เพื่อมาทำงานซ้ำซ้อนกับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ย มันไม่สมควรอย่างยิ่งครับกลัวคนจะรู้เหรอครับว่าอันที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีจำนวนทหารเยอะอย่างที่เป็นอยู่ ก็เลยหางานใส่ตัวกลัวคนไม่เห็นความสำคัญมันขี้เหงาอะไรขนาดนี้ครับ อีกงบประมาณหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตคือความซับซ้อนทับซ้อนซ้ำซ้อน คืองบประมาณด้านต่างประเทศ ผู้ช่วยทูตทหาร ที่สังกัดกรมการข่าวทหารแต่ละกองทัพ ในส่วนของสำนักงานทูตทหาร4หน่วยงานส่งไปยังประเทศต่างๆช่วยทูตหลัก เราก็เลยเรียกว่าผู้ช่วยทูตทหารท่านประธานดูครับกองทัพบกมี17ประเทศกองทัพเรือมี18ประเทศลดลงจากปีงบประมาณ64ที่เดิมมี21ประเทศ ส่วนกองทัพอากาศ ปัจจุบันมี18ประเทศเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมมีแค่14ประเทศ ทั้ง3เหล่าทัพ คิดเป็นงบประมาณใช้จ่ายต่อสำนักงาน9ล้านบาททีเดียว ส่วนกองทัพไทยจากข้อมูลที่ปรากฏในงบประมาณและใช้จ่ายเนี่ยพบว่ามีการจัดตั้งใน4พื้นที่ ถ้าลดความทับซับซ้อนของสำนักงานลงไปได้ มีแค่กองทัพ เดียวที่ไปเนี่ยจะเหลือแค่26แห่งจะไม่มีความซ้ำซ้อนเลยจะลดงบประมาณได้กว่า275ล้านบาทซึ่งมากกว่าร้อยละ54หรือลดไปมากกว่าครึ่งนะฮะ นอกจากนี้ครับท่านประธานงบประมาณด้านยาเสพติดท่านจะป้องกันท่านจะปราบปรามท่านจะบำบัด ท่านจะได้เห็นความสำเร็จหรือเปล่าครับเพราะว่างบประมาณย้อนหลังไป3ปีเนี่ย ขอจัดสรรในสัดส่วนเท่าเดิมมาตลอด แสดงว่าอะไรครับ โครงการไม่เคยวัดสัมฤทธิผล ตั้งไปอย่างนั้นๆเหมือนเดิมทุกปี มีประสิทธิภาพหรือเปล่าไม่รู้เป็นโครงการรูทีนที่ทำเป็นประจำมันควรจะมี KPI ที่ชัดเจน และท่านประธานครับผมจะพาท่านประธานมาดูซีรีส์มหากาพย์งามหน้าเรื่องใหม่ ผมจะพาท่านไปที่พื้นที่ EC ครับไปย้อนดูสนามบินอู่ตะเภาที่รัฐลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงกับ Airport City หวังให้เป็นสนามบินพาณิชย์เชื่อมต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ โครงการนี้เนี่ยแม้ไม่ได้เริ่มในยุคของรัฐมนตรีว่าการชื่อสุทินแต่แน่นอนว่าการดำเนินโครงการเนี่ยจะต้องยาวต่อเนื่องมาจนรัฐบาลนี้ ผมขอพาท่านประธานไปไล่เลียง สนามบิน อู่ตะเภา ในร่างพระราชบัญญัติปี 67 ขาวคาดแดงกองทัพเรือมีโครงการภายใต้แผนบูรณาการเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โครงการก่อสร้างทางวิ่งและทางขับที่2เนี่ยแหละครับเรียกง่ายๆว่าการก่อสร้างรันเวย์ที่2มูลค่า 16,259 ล้านบาท สิ่งที่ทำให้ผมนั้นเกิดความเอ๊ะ ก็คือจากเอกสารงบประมาณมูลค่าโครงการ 16,259 ล้านบาทนั้น 2,450 ล้านเป็นงบประมาณแผ่นดิน แล้วเขาจะไปกู้เงินจากต่างประเทศ 13,778 ล้านบาท สิ่งที่ผมสงสัยครับก็คือเราอยู่ในยุคที่กองทัพเรือ ไปกู้เงินจากต่างประเทศมาเพื่อสร้างรันเวย์สนามบินพาณิชย์ได้อย่างไร ต้องเรียนต่อท่านประธานนะครับและพี่น้องจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสนามบินอู่ตะเภาหรือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษก็เถียงกันได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนตรงนี้เห็นตรงกันว่ากองทัพเรือเนี่ยมาเกี่ยวข้องอะไร กับการสร้างรันเวย์ที่2ของสนามบินอู่ตะเภาที่เป็นเชิงพาณิชย์ มันเป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.ชัดๆเพราะเขาเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรง จริงๆแล้วนะครับพรรคก้าวไกลก็เคยตั้งคำถามต่อกองทัพเรือในกมธ.งบประมาณปีก่อนๆว่าทำไมท่านต้องมารับผิดชอบในการก่อสร้างสนามบินพาณิชย์ ทร.ก็ตอบด้วยเสียงเข้มแข็งครับ สนามบินอู่ตะเภาเป็นพื้นที่ที่อยู่บนที่ดินที่กองทัพเรือครอบครอง ท่านประธานครับแบบนี้ได้เหรอครับอู่ตะเภานะครับไม่ใช่หนูตะเภาที่จะมาเป็นของเล่นของทดลองให้กับกองทัพเรือแล้วที่ราชพัสดุเป็นของแผ่นดินไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งสรุปจะอ้างสิทธิ์ในที่ดินแล้วขอเป็นคนเปิดซองประมูล คัดเลือกผู้รับเหมา แบบนี้หวังเงินทอนหรือเปล่า ผมไปค้นดูบันทึกการประชุมของบอร์ด EEC ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานรวมทั้งมติครม.ในช่วงปี 64 ถึง 65 เห็นชัดเจนครับว่าทางสกพอ.เนี่ย หรือสำนักงานบริหารหนี้ทั้งสองหน่วยงานพยายามจะเจรจากับกองทัพเรือเพื่อให้สกพอ.เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการนี้ แต่ทรมีหรือจะยอมครับท่านประธาน อ้อยเข้าปากช้างแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ท่านประธานดูไทม์ไลน์ครับ24 กันยายนปี 64 ครม.พลเอกประยุทธ์อนุมัติแผนบริหารหนี้ให้กู้เงินสำหรับโครงการนี้ 16,000 กว่าล้าน 10 กุมภาพันธ์ปี 65 สบน.สำนักบริหารหนี้รายงานความคืบหน้าหลักใหญ่ใจความคือให้ทรเป็นหน่วยงานโครงการเจ้าของผู้รับผิดชอบเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการอนุมัติ เงินของบอร์ดพิจารณาให้เงินกู้ AIIB ได้ 9 มีนา ในการประชุมบอร์ด EC ครั้งที่ 2/65 เขาก็เลยมีมติบอกว่างั้นให้สกพอเนี่ยรับผิดชอบโครงการก่อสร้างแทนทรแล้วให้ทรมอบอำนาจในการปฏิบัติงานทุกด้านให้แก่สกพอ แต่วันที่ 6 กรกฎาคม AIIB เขาอนุมัติกรอบวงเงิน ของมูลค่าโครงการ การก่อสร้าง อนุมัติปุ๊บผ่านมา 5 วันครับ บอร์ด EEC ครั้งที่ 3/65 กลับลำเอาดื้อๆวงเล็บด้าน จากการที่เห็นชอบให้สกพอเปลี่ยนไปมาให้ทหารเรือกองทัพเรือเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการแทน จากเอกสารที่รายงานต่อครม.ครับจะเห็นได้ว่าทั้งที่หลังจากสร้างรันเวย์ที่2เสร็จแล้วเนี่ยทรต้องส่งต่อส่งมอบสิทธิการใช้ประโยชน์คืนให้กับสกพออยู่แล้วแต่จะดันทุรังเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการอยู่ดี แม้สบน.และ AIIB จะบอกแล้วว่ามันมีผลต่อการพิจารณาอนุมัติ หากทรเนี่ยเป็นผู้ดำเนินโครงการ แต่ว่าทรก็ไม่ฟังนะครับท่านประธานเดินทางมาถึงวันนี้ AIIB เนี่ยยังไม่อนุมัติเงินกู้เลย ผมเข้าไปตรวจสอบจากหน้าเว็บธนาคาร AIIB หน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสรุปสถานะการยื่นคำขอกู้431 ล้าน US ดอลลาร์สถานะล่าสุดคือเขายังไม่อนุมัตินะครับ ในขณะที่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียเขาขอกู้ผ่าน AIIB เหมือนกันโครงการระดับ500ถึง 1,000 ล้านเขาใช้เวลาพิจารณาปล่อยกู้ 2-5 เดือนเท่านั้นประเทศไทยล่วงเลยมา24 เดือนแล้วยังไม่ได้รับอนุมัติเลยครับ มันใช่หรือไม่ที่เรายังไม่ได้รับอนุมัติก็เพราะว่าทรเนี่ยปฏิเสธที่จะทำตามคำแนะนำของธนาคาร AIIB แล้ว AIIB ยังไม่อนุมัติไม่ว่าแต่จากเดิมที่ครม.มีมติให้กู้เนี่ย แล้วใช้งบประมาณแผ่นดินผสมกันคือให้กู้ 15,400 ล้านบาทแล้วใช้งบแผ่นดินเนี่ย700 กว่าล้านกลายมาเป็นว่าต้องมากู้ 17,000 13,700 ล้านบาทแล้วใช้งบประมาณแผ่นดินอีก 2,480 ล้านบาทแปลว่าอะไรครับแปลว่ามูลค่าโครงการนี้ยัดไส้เงินทอนหรือไม่ แท้จริงแล้วมูลค่าโครงการอาจจะไม่ได้สูงถึง 15,400 ที่อนุมัติเงินกู้ให้เพราะด้วยระดับธนาคาร AIIB เขาก็คงไม่ปล่อยกู้กันง่ายๆใช่ไหมครับบอร์ดเขาไม่สามารถที่จะถูกกดดันทางการเมืองจากใครได้ เขาก็ปล่อยวงเงินตามความเหมาะสมของโครงการ พอกองทัพเรือยัดไส้ไปเยอะๆจาก 15,400 ล้านก็โดนตัดได้รับอนุมัติแค่เชิงคอนเซปต์ 13,770 ล้านบาทเท่านั้นเท่ากับว่า ยัดไส้มา 2,400 ล้านบาทใช่หรือไม่ ผมต้องตั้งคำถามต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ คุณสุทินคลังแสงว่าท่านทราบเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยถูกตั้งงบประมาณเริ่มต้นใน งบผูกพันปี 67 นี้ผมเชื่อว่าหากตรวจสอบให้ดีงบประมาณแผ่นดินที่ต้องสมทบในโครงการเนี่ยจะน้อยกว่า 2,400 ล้านบาทแน่นอน แล้วท่านประธานครับดังนั้นเรื่องต่อไปนี้คุณสุทิน ช่วยเปิดเผยเอกสารที่มาที่ไป 1. ทำไมประเทศไทยถูกปรับลดวงเงินกู้จาก AIIB 2. เปิดเผยเอกสารรายละเอียดโครงการให้ภาคประชาชนได้ตรวจสอบ แล้วตอนนี้โครงการก็ล่าช้าและแทนที่จะได้ใช้สนามบินอู่ตะเภาเชิงพาณิชย์อย่างเต็มที่ สนามบินนี้น่าจะกำไรหลายพันล้านบาทต่อปีนะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ EEC ได้ และท่านประธานครับ ในขณะที่ท่านนายกเศรษฐาพูดว่า เราวิกฤตแล้ววิกฤตอีกเนี่ย แต่รัฐบาลกลับไม่พยายามที่จะหาแหล่งเงินอื่นๆของกองทัพมาช่วยสมทบงบประมาณแผ่นดินเลย สำหรับกระทรวงกลาโหมนั้นมีแหล่งเงินกู้ที่ซ่อนเร้นอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นรายได้จากธุรกิจกองทัพที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากร ที่ดินวิทยุ ไปประกอบในเชิงพาณิชย์ทั้งสนามกอล์ฟสนามม้า สนามมวยโรงแรมสถานีโทรทัศน์วิทยุ ธุรกิจขุดน้ำมันปั๊มน้ำมัน ธุรกิจเหล่านี้เหมือนอยู่ในแดนสนธยาครับตรวจสอบได้บ้างไม่ได้บ้าง ว่ามันมีรายได้เท่าไหร่ เป็นเสมือนเงินนอกงบประมาณไปอีก ในปี 67 นี้ผมยังไม่เห็นการสมทบเงินแผ่นดินของธุรกิจกองทัพแม้แต่สลึงเดียวนะครับ ที่ผ่านมากองทัพอ้างว่านำผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นไปใช้ในกองทุนสวัสดิการอยากรู้ว่ารถประจำตำแหน่งยังไม่พอเหรอครับ ทหารชั้นผู้น้อยเขาเคยได้รับเศษส่วนเงินเหล่านี้ไหม อ้างสวัสดิการนำหน้าแต่พอกำลังพลชั้นประทวนในทหารตัวเล็กตัวน้อยไปใช้เนี่ยค่าบริการบางธุรกิจก็สูงแพงมาก หลายหน่วยงาน บริหารดีหรือไม่ดีลงบัญชีไม่ครบ เป็นแหล่งผลประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มในกองทัพเป็นแดนสนธยาดังนั้นธุรกิจกลาโหมน่าจะสร้างรายได้หลายหมื่นล้านเนี่ย นำมาชดเชยรายจ่ายที่จะต้องสมทบไป ผมเสนอนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ธุรกิจในกองทัพที่ใช้ประโยชน์จากที่ราชพัสดุและยังไม่ได้ทำข้อตกลงแบ่งรายได้ให้กับกรมธนารักษ์ ถ้าให้ดีที่สุดคือให้คืนกับรัฐบาลตามที่นายกแถลงไว้ ว่าจะพัฒนากองทัพให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของประเทศ นี่คือข้อเสนอแนะที่อุเบกขาในการจัดงบประมาณให้มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการลดโครงการที่ทับซ้อนซ้ำซ้อนนะครับการตัดลบงบประมาณที่ไม่จำเป็นจัดโครงสร้างกำลังพล ใหม่ เร่งพัฒนาเทคโนโลยีกองทัพและใช้ งบประมาณอุดหนุนภายในประเทศและปรับ นะครับเป็นเน้นสร้างไม่เน้นซื้อนำธุรกิจกองทัพกลับมาให้รัฐบาลรับผิดชอบดูแล วันนี้ท่านสุทินเนี่ยได้เป็นรัฐบาลสมใจแล้วนะครับมานั่งบริหารคุมกลาโหมเองฉะไหนวันนี้ท่านมีท่าทีเปลี่ยนไป หรือว่าท่านมีมือที่มองไม่เห็นคุมท่านอยู่แต่ผมเชื่อว่าท่านคงมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่เป็นหุ่นเชิดให้ใครนะครับผมอยากให้ท่านแสวงหาจุดร่วมที่ชัดเจนก่อนว่าจะเอายังไงกับนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนกลาโหมที่อยู่ภายใต้พลเอกประยุทธ์ในวันนั้น สู่สุทินคลังแสงในวันนี้มีอะไรที่เป็นความหวังได้บ้าง เท่าที่ดูมาท่านสุทินลอกการบ้านพลเอกประยุทธ์มาหรือไม่ ผมไม่สามารถเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัตินี้ได้ ท่านต้องปรับเปลี่ยนและบริหารกองทัพให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริงเพราะสุดท้ายจุดมุ่งหมายของเราในการทำงานอย่าลืมนะครับ ไม่ได้มีแค่พวกเราในนี้หรือพวกท่านที่อยู่กระทรวง แต่เป็นประชาชนที่เลือกเรามาต้องคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นความหวังของประชาชนไปสู่การบริหารที่เกิดประโยชน์สูงสุดและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆขอบคุณครับท่านประธาน